สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง ป.สี่ Channel วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอาวุธปืน ซึ่งกำลังได้รับความนิยมนะครับ sig sauer p365 สโลแกน สามร้อยหกสิบห้า วันพกได้ทุกวันนะครับ วันนี้เปิดกล่องครับ วันนี้เพิ่งได้ปืนมานะครับ ในกล่องก็จะมีครับนี่ครับตัวปืน แม็กกาซีน สิบสอง นัด สองอันนะครับ ตัวใส่ใน chamber นะครับนิรภัย แล้วก็กุญแจคู่มือ แล้วก็หกเหลี่ยมเอาไว้ขันนะครับ อันนี้สิ่งที่ขาดไปคือแส้ ไม่มีแส้ทำความสะอาดต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมเขาจะให้ ซองนอกนะครับยี่ห้อ sig sauer มา หนึ่งซอง ซองในก็ไปหาซื้อเองนะครับ ไม่คิดตังค์แล้วก็กระสุนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า เกรน เป็น 9 mm ลูเกอร์นะครับ เป็นกระสุน เอฟ เอ็ม เจ นะครับ Full Metal Jacket กระสุนหัวทองแดง ธรรมดานะครับ ก็เหมือนกระสุน เอ่อ เก้า มิลลิเมตรทั่วๆไป แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือ ผลิตจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวปืนก็ สวยทีเดียวนะครับ เล็ก เล็กกระทัดรัด เวลาใส่ก็พอดีนะครับ คือ เอ่อผมไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ เพิ่งเคยเห็นตัวจริง ก็พอเห็นแล้ว ตกใจนิดหน่อยว่ามันมันเล็ก เล็กจนรู้สึกว่าเออมันมันเหมาะเวลาทำงาน แล้วก็ เอ่อ น้ำหนักค่อนข้างเบา นะครับ เบามาก เบามากๆ เบากว่าปืนที่ผมเคยใช้นะครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับ กล้องแพนมาเลยครับ เฉพาะตัวปืนนะครับ ไม่มีกระสุน ในรังเพลิง น้ำหนัก สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ สี่ขีด ครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ จุดเด่นของปืนรุ่นนี้นอกจากราคาที่ถูกแล้วนะครับ ก็คือ เป็นปืนพกซ่อนหรือว่า conceal gun conceal ก็คือซ่อนพราง ปกปิดนะครับ conceal gun ซึ่งโดยส่วนใหญ่ conceal gun ถ้าเป็นกระสุน 9 mm ก็จะมีบรรจุประมาณ หกถึงเจ็ด นัด แต่รุ่นนี้พิเศษครับ มีถึง สิบสอง นัด กลบจุดด้อยของ conceal gun สามารถเป็นปืน tactical เป็นปืนปฏิบัติงานทั่วๆไปได้เลย นะครับ ก็เป็นปืนที่สวยรูปลักษณ์ ก็ตามสไตล์ของ sig sauer ครับ มันเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ sig sauer พี เก้าสามแปด นะครับ แต่ว่าอันนี้จะบรรจุได้มากกว่าเท่าตัว แล้วก็เป็นโครงโพลิเมอร์ ด้ามก็ตามสไตล์ sig sauer ครับ สวย ศูนย์ก็ด้านหน้าเป็นไฟเบอร์ออปติก ด้านหลังก็เป็นศูนย์ธรรมดา ปรับได้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวสไลด์ ตัวนี้มี safe นะครับ รุ่นแรกๆจะไม่มี มี safe สองด้าน คันค้างสไลด์ด้านเดียว นะครับ ไกก็ไม่มี Trigger Safety นะครับ แต่ว่ามีตัวใบห้ามไกแทน ก็สวยดีนะครับ วันหลังก็ไปยิงกันนะครับ ไปยิง เดี๋ยวจะไปดูกลุ่มกระสุน ส่วนอื่นๆก็เอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็แนะนำแต่เพียงเท่านี้ จะขาดไปก็เพียงแส้แล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาด นะครับ แต่ว่าก็พร้อมที่จะปฏิบัติงาน ก็ประทับใจครับ ก็สวยทีเดียว สิบสองนัดพอดีนะครับ พอดี ก็ น่าจะเล็กกว่ากล็อก สี่สิบสาม หน่อยนึงนะครับ สวยครับ ไม่เล็กแล้วไม่ใหญ่ แล้วก็น้ำหนักไกล นุ่มดีครับ ชอบ sig sauer พี สามห้า สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาไปยิงที่สนาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ